ดวงอาทิตย์ลับแสงดับเมื่อยามค่ำลง แต่อดีตฉันคง ดับไม่ลง จากหัวใจ ดึกดื่นคืนนี้ยังคมตาให้หลับไม่ได้ คิดถึงยอดขวัญใจ เราจากกันไกล ทั้งยังรักกัน ครอบครัวน้องนั้นเขาไม่ต้องการพี่เลย อ้างบุญคุณอย่างเคย ลงเอ่ยพลากน้องไปพัน พี่เข้าใจน้องว่าน้องก็ต้องกดดัน ระหว่างรักที่ผูกพัน พ่อแม่น้องนั้นน้องต้อง เลือกใคร รักฝังใจ กลายเป็น อดีตที่ไม่ยอมดับ คิดถึงความรักที่รับ จากน้องพี่ต้องใจหาย คอยกอดคอยยิ้ม ให้พี่มีกำลังใจ เหลือเพียงแต่รอยอาลัย ทิ้งให้ เอาไว้ วันนี้ อาทิตย์ยามเช้าส่องแสงแวววาวสดใส แต่แสงแห่งหัวใจ ของพี่นั้นนั้นกลับไม่มี ด้วยขาดความรักมาเบ่งบานกลางรานใจพี่ มองฟ้าในเช้า วันนี้น้ำตาไหลปลี หลั่งหยดลงดิน อาทิตย์ยามเช้าส่องแสงแวววาวสดใส แต่แสงแห่งหัวใจ ของพี่นั้นพลันกลับไม่มี ด้วยขาดความรัก มาเบ่งบานกลางลานใจพี่ มองฟ้าในเช้าวันนี้ น้ำตาไหลปลี หลั่งหยดลง ดิน